ครับสวัสดีครับบ้านไร่ภักดีวิถีไทบ้านนะครับ วันนี้ก็วันที่เจ็ด พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ได้ฤกษ์งามยามดีนะครับเมื่อวานมาตัดหญ้าแล้ว มื้อนี้ก็ได้เวลาเปิดนะครับ เปิดหน้าใหม่นะครับ เปิดหน้าใหม่มีดแรกเลยนะครับมื้อนี้ ก็ มันบ่ทันออกนะครับพอเป็นมีดแรกมันก็ หน้ามันปิดไว้ดนนะครับสามเดือนแล้วผมปิดไว้สามเดือน นี่มีดแรกนะครับ ก็ ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งนะครับ บ่บ่ทันถึงชั่วโมงนะครับประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เซาไหลแล้วนะครับย่อยค่อยๆแล้ว ถ้าช่วงแรกเรา กรีดตามธรรมชาติมันก็ได้ประมาณนี้นะครับมันบ่ได้ บ่ค่อยออกนะครับถ้าเป็นมีดแรก ฮอดมีดที่สี่ที่ห้านะครับก็จั่งสิออก ถ้วยแรกถ้วยลิตรครึ่งถ้าจะให้เต็มก็จักแปดมีดนะครับ แปดมีดก็บางต้นก็คือจะบ่เต็มนะครับ ถ้าเราบ่ได้กระตุ้น มียากระตุ้นนะครับก็กรีดไปเรื่อยๆ อยู่นี่ก็ประมาณสี่ร้อยต้นนะครับ ที่เคยกรีดสี่ร้อยต้นแต่ว่ากรีดได้อีหลีก็ประมาณสามร้อยกว่านะครับ ยางต้นสูงนะครับ บ่มีแขนงเลย ต้นใหญ่ต้นน้อยสลับกันไปนะครับ บ่ได้เข้ามา เป็นปีนะครับ เพราะว่าปีกายให้เขากรีดให้ ให้น้าเพิ่นกรีดให้นะครับ ก็ได้แค่ขี่รถมาเบิ่งซื่อๆนะครับบ่ค่อยได้เข้ามากรีดมาหยังนะครับ ปล่อยเพิ่นกรีดเลยก็แวะมาเบิ่งโดนโดนเทื่อนะครับ ก็รกแรงนะครับก็มาตัดเพิ่งแล้ว ตัดหญ้าตัดเครือนะครับ ก็เลยได้โอกาสถ่าย ให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ เปิด หน้ายาง มีดแรกนะครับ กะว่ามื้อแลง มื้ออื่นเช้านะครับ จะได้มาเปิดกรีด มันสิออกบ่นะครับ จักตีสี่ตีห้าตีสี่นะครับ ว่ามื้ออื่นหยุดอยู่ ประมาณตีสี่ได้ออกมากรีดนะครับ กรีดกระตุ้นไปนะครับจักสี่ห้ามีด มันจั่งจะออกแรกแรกมันบ่ออกปานใดนะครับ ยุงหลายแรงนะครับช่วงนี้ อันนี้ตัดหญ้าเมื่อวานก็เลยลองกรีดเบิ่งนะครับ มื้อนี้บ่ได้กรีดเพิ่ม กรีดว่าหันก็กรีดบ่แล้วเมื่อวานนะครับ ก็เลยเปิดไปเพิ่มอีก แล้วเบิดแล้วนะครับ เปิดหน้าไว้ เปิดหน้ายับ ลิ้นยางนะครับ แต่ว่าถ้วยบางอันก็บ่ทันได้ยับนะครับนี่ ทันได้ขยับอยู่ มันต่ำแล้วนะครับ ติดดินแล้ว บางต้นก็ขึ้นหน้าใหม่ก็มีนะครับ มันบ่ออก เนี่ยคือต้นนี้นะครับ หน้านี้บ่ออกก็ขึ้นหน้าสามเลยนะครับ สวนข้างๆเขากรีดมาโดนแล้วนะครับ ต้นน้อยๆ เขาบ่ได้พัก พักก็พักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ เขากรีดขายโดนแล้ว มันก็ออกดีแล้วนะครับ เห็นเพิ่นกรีดไว้ก็เต็มถ้วยแล้ว ตัดหญ้าออกก็แปลนแล้วนะครับ บางหันรกแรง มีแต่เครือ อันนี้ก็ยางพันหกร้อยนะครับ ปลูกแต่สมัยเรียนหนังสือนะครับ โดนแล้วล่ะ สิบกว่าปีแล้ว สิบห้า สิบ สิบสี่ สิบห้าปีนะครับ โดยประมาณ จำบ่ได้คือกัน แปดเก้าปีจั่งได้กรีดนะครับ บ่มีเวลากรีดเลย จ่งไว้ให้มันใหญ่เลยนะครับ ว่าหั้นนี่รกแรงนะครับหม้องนี้ มีแต่เครือ ใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ทั่งออกหั้นเบิดเลย ต้นไหนมันใหญ่มันก็ออกแหน่อยู่นะครับ มีดแรกก็ได้ หยอดน้ำกรดใส่ ออกหน่อยหนึ่งนะครับ อืม ยุงหลายแรงนะครับ หน่อยหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับ บรรยากาศสวนยางขนาดยามบ่ายสองนะครับนี่ ยุงยังหลายแรง ก็มื้อนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเช้านะครับ เดี๋ยวจะเราจะมากรีดนะครับ ถือว่าเริ่มต้นมีด กรีดเริ่มต้นมีดแรกนะครับ อันนี้เป็นการเปิดหน้าซื่อๆนะครับ เปิดหน้ามันก็บ่ทันออก มื้ออื่นนี่เริ่มมีดแรกนะครับ ว่ามันจะออกดีปานใดนะครับ เดี๋ยวจั่งมาลุ้นกันนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะครับ ครึ้มๆคือฝนจะตก ฝากติดตามนะครับ บ้านไร่ภักดีวิถีไทบ้านนะครับ ต่อไปก็อาจจะได้มาถ่ายคลิปสวนยางให้เบิ่งดู๋ๆนะครับ เพราะว่าปีนี้ลงมือกรีดเองนะครับ บ่ได้จ้างเพิ่น กรีดเองลองเบิ่งนะครับ ฝากติดตามนะครับ สวัสดีครับ